เคยสงสัยกันไหมว่ารถเข็นของพิการเนี่ยหรือที่เราเรียกกันว่าวีลแชร์เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมีมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะ อย่างในยุคเริ่มแรกเนี่ยประเทศจีนน่ะเขาเริ่มใช้กันมาตั้งแต่ศตวรรษที่หกแล้วนะเขาเอาไว้ช่วยคนป่วยหรือคนแก่แล้วก็ยังมีในยุคกรีกโบราณด้วยนะเขาจะช่วยขนย้ายสิ่งของหรือบุคคลอีกด้วยอย่างในแจกันนี้ก็มีภาพที่แสดงให้เห็นว่าคนสมัยนั้นน่ะก็คิดวิธีช่วยเหลือคนที่เดินไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมคนโบราณก็ใส่ใจเรื่องนี้เหมือนกันนะ และเราก็เดินทางมาถึงยุคกลางกันแล้วนะหรือคริสตศตวรรษที่สิบหกในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยมีการออกแบบรถเข็นพระราชาสำหรับพระเจ้าฟิลิปที่สองแห่งสเปนตอนนั้นพระองค์ทรงป่วยเป็นโรคเกาต์จนทำให้เดินไม่ได้นี่จึงถือเป็นตัวอย่างแรกๆของรถเข็นสำหรับคนเลยนะ มาต่อกันเลยในศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ก็ยังมีการพัฒนากันมาเรื่อยๆเลยนะอย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง แฮร์รี่ เจนนิงส์ และเฮอร์เบิร์ต เอเวอเรสต์ สองเพื่อนซีนักประดิษฐ์ตัวจริงได้ออกแบบรถเข็นแบบพับได้ขึ้นมาดูอย่างในภาพแรกสิรุ่นแรกๆยังดูเป็นเหล็กดัดแบบเรียบอยู่เลยแต่จะบอกว่านี่คือจุดเปลี่ยนของวงการแพทย์เลยนะเพราะมันสามารถพับเก็บได้และพกพาได้สะดวกเจ๋งสุดๆไปเลยใช่ปะล่ะ และแล้วเราก็เดินทางกันมาถึงยุครถเข็นอัปเกรดกันแล้วนะนั่นก็คือในยุคปัจจุบันนั่นเองจะบอกว่าเดี๋ยวนี้น่ะมันไม่ได้มีแค่ในโรงพยาบาลแล้วนะแต่พัฒนาไปใช้ในหลายๆด้านมากเลยล่ะอย่างเช่นรถเข็นไฟฟ้าหรือรถเข็นกีฬาที่เร็วแรงคล่องตัวสุดๆไปเลยจะเห็นว่าในภาพเนี่ยเป็นนักกีฬาสายแข็งมากรถเข็นพวกนี้ก็ออกแบบมาให้รับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเล่นกันจริงจังสุดๆจากเครื่องมือช่วยคนป่วยตอนนี้กลายเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้ชีวิตเราอ่ะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นไปอีกบางคนอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตแต่จริงๆแล้วอ่ะรถเข็นของพิการมันสำคัญมากเลยนะอย่างนั้นเรามาดูความจำเป็นของรถเข็นของพิการกันเถอะ อย่างแรกรถเข็นช่วยให้คนที่มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวเช่นผู้พิการผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุสามารถไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้นไม่ต้องนอนติดเตียงหรือพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา สอง พอเคลื่อนที่สะดวกขึ้นคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นตามไปด้วยจะไปเรียนจะไปทำงานหรือใช้ชีวิตแบบที่ต้องการก็ทำได้ง่ายขึ้นไม่ต้องรู้สึกว่าเป็นภาระใคร สาม รถเข็นยังช่วยเรื่องสุขภาพและการฟื้นฟูร่างกายด้วยนะอย่างคนที่ต้องนั่งหรือนอนนานๆเนี่ยก็เสี่ยงเป็นแผลกดทับรถเข็นสามารถช่วยลดปัญหานี้ได้ สี่ อีกเรื่องที่สำคัญเลยก็คือสถานที่หลายสถานที่เนี่ยเขาเริ่มออกแบบมาให้รองรับการใช้รถเข็นมากขึ้นเช่นห้างโรงเรียนหรือสถานที่ราชการทำให้คนที่ต้องใช้รถเข็นสามารถไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้นด้วยสุดท้ายรถเข็นก็ไม่ได้มีไว้แค่ใช้งานทั่วไปนะแต่ยังมีรถเข็นสำหรับกิจกรรมเฉพาะทางอย่างพวกรถเข็นสำหรับเล่นกีฬาหรือกิจกรรมพิเศษอื่นๆที่ช่วยให้คนที่ใช้รถเข็นเนี่ยสามารถทำสิ่งที่ชอบได้เต็มที่เรามาลองจินตนาการกันดูไหมว่า ถ้าวันหนึ่งคนที่เคยต้องใช้รถเข็นเนี่ยลุกขึ้นมาเดิน มายืน หรือแม้แต่ยกของได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น ชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปขนาดไหนกันนะ ในอนาคต เครื่องช่วยออกแรงแบบสวมใส่ หรือที่เรียกว่า exoskeleton อาจจะเข้ามาเป็นตัวแทนของรถเข็น มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือช่วยพยุงตัว แต่เป็นเหมือนแขนขาคู่ใหม่ ที่ช่วยให้เคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดิน ลุก นั่ง หรือแม้แต่ทำกิจกรรมที่เคยเป็นไปไม่ได้กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น และทำให้ผู้ที่เคยต้องพึ่งพาคนอื่น ได้ใช้ชีวิตได้อย่างอิสระมากขึ้นกว่าเดิม